ตอนนี้นะราคาเครื่องขุดก็มีอัปเดตมาหลายรุ่น ก็ได้เห็นเครื่องขุด Bitcoin ที่คืนทุนเร็วขึ้นมาได้ชื่นใจหน่อยอันนี้ในเว็บเรานะครับเข้ามาติดตามรายได้อัปเดตแล้วก็ราคาได้ ตอนนี้การคืนทุนเริ่มกลับมาสวยขึ้น เพราะว่า Bitcoin ราคาดี เป็นโปรเหมืองใหม่นะครับ ติดโรงไฟฟ้านะครับ ค่าไฟนะครับ 3.1 บาทต่อหน่วย สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูราคาเครื่องขุด Bitcoin กันนะครับ ตอนนี้นะราคาเครื่องขุดก็มีอัปเดตนะครับ มาหลายรุ่นนะครับ แล้วก็มีตัวของ รายได้นะครับที่ปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงในบางรุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ Bitcoin กลับมาเริ่มคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือกลับมาคืนทุนได้อย่างสวยงามมากขึ้นนะครับ แต่เราก็ มาเปิดตัวที่ตัวของ Dogecoin ก่อนนะครับตาราง Dogecoin ของเรานะครับ ก็มีตัวที่แรงที่สุดออกมานะครับ ก็คือตัว 30 GH นะครับ ก็คือ D1 Hydro นะครับ 30 GH นะครับ แล้วก็ DG1 Hydro 20 GH นะครับ 30 GH นะครับ ราคา 439,000 นะครับ รายได้ 31,000 หักค่าไฟเหลือ 9,000 นะครับ 46 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 14 เดือนไฟฟ้า 31 เดือนนะครับ แล้วก็ตัว 20 GH นะครับ 309,000 นะครับ รายได้ 20,000 หักค่าไฟเหลือ 3,000 นะ100 กว่าเดือนคืนทุนไม่หักไฟ 14 โรงไฟฟ้า 46 เดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฮโดรทั้งคู่นะครับ มันกินไฟสูง มันก็เลยการคืนทุนก็เลยยังนานนะครับ แต่ก็มีตัวที่ปรับราคาลงมานะครับ อย่าง L9 17 GH นะครับ 319,000 นะรายได้ 17,000 นะหักค่าไฟเหลือ 8,000 39 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 17 เดือนไฟฟ้า 33 เดือนนะครับ L9 16.5 GH นะครับ 295,000 นะรายได้ 17,000 หักค่าไฟเหลือ 7,000 นะครับ 37 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 14 ได้ 16โรงไฟฟ้า 31 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรุ่นย่อยไปอีกเป็นตัว 16.5 แล้วก็16 นะครับ16 อาจจะแพงกว่าหน่อยเพราะว่าของ ตัว 16.5 มันเหลือเยอะก็เลยเซลล์นะครับ รายได้พอๆกัน 17,000 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 7,000 นะครับ 40 เดือนคืนทุนไม่ไฟ 17โรงไฟฟ้า 33 นะ ตอนนี้ก็ได้ 16.5 คุ้มกว่านะครับ แล้วก็ตัว 15 GH นะครับ 279,000 รายได้ 16,000 หักค่าไฟเหลือ 7,000 นะ 39 เดือนคืนทุนไม่ไฟ 17โรงไฟฟ้า 32 D1 16 GH นะฮะ 16.2 GH นะครับ 207,000 นะครับ รายได้ 16,000 หักค่าไฟเหลือ 6,000 นะครับ 40 กว่าเดือนแม่ไฟ 16โรงไฟฟ้า 33 แล้วก็ DG1 Plus นะครับ 14 GH นะครับ 209,000 นะครับ รายได้ 14,000 หักค่าไฟเหลือ 3,600 56 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 14โรงไฟฟ้า 37 เดือน DG1 Plus 13 GH นะครับ รายได้ราคา 189,000 รายได้ 13,000 หักค่าไฟเหลือ 2,900 60 กว่าเดือนแม่ไฟ 13โรงไฟฟ้า 40 เดือน แล้วก็ L7 นะครับ ตอนนี้มือ 2 83,000 นะครับ รายได้ 9,000 พอค่าไฟนะครับ ไม่คิดไฟ 8.8 เดือนโรงไฟฟ้า 50 เดือนนะครับ แล้วก็ DG Max นะครับ ตัวนี้ 79,000นะครับ รายได้ 6,700 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 11.6 เดือนนะครับ แล้วก็เป็นตัวเสียงเบานะครับ มี L1 Pro ออกมานะฮะการกินไฟ 1,400 วัตต์นะครับ จะเพิ่มขึ้นมาจาก L1 ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะก็คือ 6GH นะครับ รายได้อยู่ที่ 6,000 นะหากค่าไฟเหลือ 2,000 50 กว่าเดือน คืนทุนแม่ไฟ 19 โรงไฟฟ้า 52 นะ อันนี้คือวางที่บ้านได้นะครับ ยังคุ้มค่าไฟแล้วก็ ถ้าเกิดเหรียญขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่รายได้จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ L1 นะครับธรรมดานะครับ 114,000 นะครับรายได้ 5,000 นะครับไฟเหลือ 1,900 58 เดือนนะครับไม่หักไฟ 20เป็นว่า58 L2 นี่อันนี้เหมาะกับขุดที่บ้านมากเสียงเบากินไฟน้อยนะครับ 37,000 นะฮะ 1.2 GH รายได้ 1,200 หักค่าไฟเหลือ 590 นะครับ 62 เดือนคืนทุนนะครับไม่หักไฟ 29 นะครับ D1 mini นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงเบาหมดเลยนะครับ D1 mini 2.2 GH นะครับ 59,000 นะ รายได้ 2,200 หักค่าไฟเหลือ 860 กว่าเดือนครับ ไม่หักไฟ 25 ไฟฟ้า 100 กว่าเดือน แล้วก็ DG Home นะครับ อันนี้ก็ขุดที่บ้านเหมือนกัน 2 GH นะครับ 600 วัตต์นะครับ แล้วก็ รายได้ราคา 59,000 นะครับ รายได้ 2,000 นะหักค่าไฟเหลือ 300 100 กว่าเดือน ไม่หักไฟ 28 เดือนนะครับ ก็ลองเลือกกันดูว่าตัวไหนที่เอาไปขุดที่บ้าน แล้วก็อาจจะลองโซโล่ก็ได้นะครับ มี LTC ที่เป็นLucky Box นะครับ หรือจะขุดเก็บนะครับ Dog ก็ถ้าเกิดมันขึ้นนะครับ รายได้ก็เพิ่มนะฮะ แล้วก็ Mini Doge 3นะครับ 700 mH นะครับ ในโหมดปกติแล้วก็โหมด low power นะครับ อยู่ที่ 590 นะ 25,000 นะครับ ขุด ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 34 เดือนนะครับ L3 ก็เหมือนกันนะครับ ไม่คุ้มค่าไฟเลยราคา 2,500 3,500 นะครับกับ 2,900 นะครับรายได้ 500 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 5-6 เดือนคืนทุน นะครับ แต่ตอนนี้ Bitcoin นะครับมาแรงขึ้นนะครับ จะเทียบกับตัวของ ตระกูล Doge ได้แล้วนะครับ มาดูตัว Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็มีตัวที่แรงที่สุดออกมานะครับ ก็คือ S23 นะครับ เป็น next generation ของ S21 นะครับ ซึ่งจะออกในเดือนมกราปีหน้านะครับก็ไม่ต้องรีบ ออเดอร์ได้นะครับออเดอร์ได้แต่ก็ ยังไม่มีค่า diff ที่จะเพิ่มขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ก็กำหนดการมกราแล้วก็ปกติส่วนมากก็จะ late ไปที่ปลายมกรานะครับ run จริงๆประมาณกุมภานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ 1,160 TH นะครับ ก็ไปถึงหลักพัน TH กันแล้วนะครับ หลักพัน TH ตัวนี้ก็คือราคา 1,99,000 นะครับ รายได้ 68,000หักค่าไฟเหลือ 37,000 29 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 16 เดือนโรงไฟฟ้า 24 เดือนนะครับ ก็ได้เห็นเครื่องขุดบิตคอยน์ที่คืนทุนเร็วขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ได้ชื่นใจหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดทนไม่ไหวมันก็มีตัว 860 TH นะครับ เป็น Hydro เหมือนกัน เป็น U3 นะครับ U3 ส่วนมากตัว U3 พวกนี้เราจะ ยังไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยนะครับ เราจะให้ดูนะครับ ตัวของ U3 เป็นยังไงนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับตัว Bitmain U3 เนี่ย อันนี้ในเว็บเรานะครับเข้ามาติดตามรายได้อัปเดตและก็ราคาได้นะครับ ในเว็บ homegadget.co.th นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น U3 ก็คือเป็น Rack Server นะครับ แล้วก็ใช้ระบบท่อน้ำหล่อเลี้ยงเข้าออกนะครับ ตัวนี้นะ ในเว็บอาจจะอยู่ที่1,120,000นะครับ แต่ inbox มาสอบถามได้เราก็จะ ทำราคาพิเศษอยู่ที่ 1,99,000นะครับ กด message ได้เลยนะฮะ message มาที่เพจเราได้เลยนะครับ หรือ add LINE JAY Home Miner ก็ได้นะครับ นะครับ กลับมาต่อนะครับ ที่ตัว U3 21 นะครับ ก็คือ 860 TH นะฮะ อันนี้ก็คือ 729,000 นะครับ รายได้ 50,000 หารค่าไฟเหลือ 18,000 38 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 14 เดือนโรงไฟฟ้า 28 เดือน ตัวนี้ก็ซื้อมาฝากวางได้นะครับ ที่โรงไฟฟ้าเรา นะครับ S23 ตัวต่อมานะเป็น 580 TH นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น Hydro อยู่แต่เป็นรุ่นตัวสูงนะครับ รุ่นตัวสูงก็จะเป็น ตัวของ S23 นะฮะ ขออภัยนะครับ search ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะครับS23 ตัว 500สามารถ เว็บเราสามารถ search ได้เลยนะ ว่าถ้าอยากรู้ตัวของ S23 มีอะไรบ้างนะ ก็ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว Hydro ที่เป็น 580 TH นะครับ มันจะเป็น Hydro แบบชุด น้ำตั้งนะครับ เป็นแบบเหมือนเครื่องขุด ชุดน้ำปกติที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับ อยู่ที่449,000นะครับ ก็ปรับลงมานะครับรายได้ 34,000นะค่าไฟเหลือ 18,000นะครับ24 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 13 เดือนไฟฟ้า 21 เดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่คืนทุนเร็วสุดแล้วในตอนนี้นะ ยังไม่สุดนะ ที่เป็น Bitcoin ยังมีอีกนะครับ ต่อมานะฮะ อันนี้มีของนะครับ S21 XP Hydro นะครับ 375 373 TH อันนี้คือส่งของได้เลย ประมาณ มีแบบด่วนก็คือ 2 วันนะครับ เร็วสุด 2 วัน 473 TH นะครับ 365,000 นะครับ รายได้ 28,000 นะครับหักค่าไฟเหลือ 11,000 31 เดือนคืนทุนให้ไฟ 13 เดือนโรงไฟฟ้า 24 เดือน แล้วก็ตัว S21 Plus นะครับ 295 TH นะครับ 260,000 นะครับรายได้ 23,000หักค่าไฟเหลือ 8,000 32 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 11 เดือนไฟฟ้า 23 เดือน ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 23 เดือนเนี่ยก็คือคืนทุนเร็วเกือบสุดแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมีอีกนะครับมา แล้วก็มี S23 ตัว IMM นะครับ IMM นะ 268 TH นะครับ IMM คือเป็นตัวแช่น้ำนะ ตัวนี้ก็ จะใช้ จุ่มในน้ำมันนะครับ หรือ white oil นะครับ น้ำมันขาวนะครับ white oil IMM นะครับจะให้ดู ตัวนี้นะครับเป็น รุ่นที่ใช้แช่ในน้ำมันขาวนะครับ IMM นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ พิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ ทำบ่อ white oil นะครับ แช่น้ำมันขาว นะครับ รายได้ 21,000 นะครับหักค่าไฟเหลือ 11,000 23 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 10 เดือนไฟฟ้า 19 เดือนนะครับ แล้วก็มี S23 ตัว 318 TH ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Air 4 ธรรมดานะครับ ราคา 238,000 นะครับ รายได้ 18,000หักค่าไฟเหลือ 8,000 27 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 12ไฟฟ้า 22 ตัวนี้ก็สามารถจะรันที่บ้านได้ง่ายสุดนะครับ เป็น Air 4 ปกตินะครับ Air 4 ปกติเป็นยังไงนะ ถ้า Air 4 ปกตินะครับ มันจะเป็น ตัวS Air 4 ปกติก็จะเป็นตัวพัดลม ระบายอากาศนะครับ แบบนี้นะฮะ พัดลมระบายอากาศหน้าหลังนะครับ เสียงจะดังนิดนึงนะครับ แต่ก็ได้เรื่องของ การดูแลง่ายนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นตัว 270 TH นะฮะ S27 XP 270 TH 212,000 นะครับ และได้ 16,000หักค่าไฟเหลือ 6,000 37 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 13ไฟฟ้า 28 เดือนนะครับ ตอนนี้การคืนทุนเริ่มกลับมาสวยขึ้น เพราะว่า Bitcoin ราคาดี นะครับ ต่อมาเป็น S19 นะครับ ก็ยังมีอยู่นะ S19 XP 293 TH Hydro 103,000 นะและได้ 17,000หักค่าไฟเหลือ 2,000 40 กว่าเดือนแม่ไฟ 5.9 ไฟฟ้า 20 เดือนนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็น เป็น S19 แต่ว่าเป็น Hydro นะครับ ประหยัดไฟนะครับ แล้วก็ตัว 257 GH นะครับ 93,000 นะรายได้ 15,000 ครับ ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 6 เดือนไฟฟ้า 30 กว่าเดือนนะครับ แล้วก็เป็น S19 ธรรมดานะครับ 198 GH นะ ราคาอยู่ที่ 58,000 เท่านั้นนะครับ รายได้ 11,000 นะ ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 4.9 เดือนนะครับ แล้วก็ Hydro 191 GH นะครับ ตัว Pro นะครับ 59,000 นะ รายได้ 11,000 ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 5.2 เดือน แล้วก็ 184 GH นะครับ 54,000 นะครับ รายได้ 11,000 ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 4.9 เดือนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นตระกูล S27 Pro นะครับ ก็จะเป็น Airflow ล้วนๆแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบที่เปิดให้ดูนะครับ เป็นระบบพัดลมหน้าหลังนะฮะ S21 Pro 245 TH นะ 159,000 นะครับรายได้ 14,000 หักค่าไฟเหลือ 4,000 36 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 10 เดือนไฟฟ้า 26 เดือนนะครับ แล้วก็ S21 Pro 234 TH นะครับ 149,000 นะครับรายได้ 13,000หักค่าไฟเหลือ 3,700 40 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 10 เดือนโรงไฟฟ้า 27 เดือนนะครับ ถ้าเป็นตัว S21 2 Pro 234 TH นะครับ ก็จะอยู่ 149,000 นะครับรายได้ 13,000หักค่าไฟเหลือ 3,000 40 กว่าเดือนไม่หักไฟ 10โรงไฟฟ้า 27 นะ แล้วก็ตัว Plus นะมี 3 รุ่นด้วยกันเนี่ย235 TH นะครับ 128,000 นะครับรายได้ 13,000มาก็ไฟเหลือ 3,040 กว่าเดือนไม่ไฟ 9.2 โรงไฟฟ้า 26 นะครับ แล้วก็ 225 TH นะครับ 122,000รายได้ 13,000มาก็ไฟเหลือ 3,000 38 เดือนคืนทุนไม่ไฟ 9.1 โรงไฟฟ้า 25 แล้วก็ 216 TH นะ 119,000 นะครับรายได้ 12,000หักค่าไฟเหลือ 3,000 39 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 9.3 โรงไฟฟ้า 26 เดือน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คืนทุนเร็วที่สุดนะครับก็ 122,000 นั่นเองนะครับ แล้วก็มี 200 TH หลุดมานะครับ ก็คือรายได้ 11,000หักไฟเหลือ 2,000 50 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 8.8 โรงไฟฟ้า 28 เดือนนะครับ ราคา 104,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว T 21 190 TH ก็มีอยู่ 98,000 นะครับ โหมด Performance จะได้รายได้ 12,000 โหมดปกติอยู่ที่ 11,000 นะหักค่าไฟเหลือ 1,700 นะครับ 55 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 8.7 โรงไฟฟ้า 30 เดือน ต่อไปจะเป็น S19 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น JXP นะครับ136 TH นะครับ 52,000 นะครับ ก็เป็นเครื่องหลักหมื่นกันบ้างนะครับ 52,000 รายได้ 8,000 นะ พอค่าไฟไม่หักไฟ 6.4 เดือนคืนทุนโรงไฟฟ้า 55 เดือนนะครับ แล้วก็ 130 TH นะ 49,000 นะครับรายได้ 7,700 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 6.4 เดือนโรงไฟฟ้า 63 เดือนนะครับโรงไฟฟ้าเราจะเปิดวันที่ 10 นี้นะครับ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้ @jayhomeminer หรือเพจเครื่องขุดบิตคอยน์หารายได้นะครับ แล้วก็ตัวพื้นฐานเดิมๆนะครับ S19K Pro 120 TH นะครับ มีโหมด Performance กับโหมดปกตินะครับโหมดประหยัดไฟจะอยู่ที่ราคา 42,000 รายได้ 7,000 รายได้ ไม่หักไฟ 5 เดือนคืนทุนนะครับโรงไฟฟ้าอยู่ที่ 104 เดือนนะครับ ในโหมด performance นะครับ ถ้าโหมด performance จะได้ 8,400 นะครับรายได้ 5 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 100 เดือนนะครับ ส่วน ตัวต่อมาก็จะเป็นพวกมือ 2 แล้วนะครับ พวกนี้ เป็น S19J Pro ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เหลืออยู่ที่ 8,900 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ S19A Pro ยัง 19,900 นะ รายได้ 6,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแต่ ไม่หักไฟ 1.4 เดือนคืนทุนเท่านั้นนะครับ S19J Pro 104 นะครับ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ M60S นะครับ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็เป็น What Miner นะครับ หรือ Micro BT นะครับ 190 TH 8 98,000 นะครับรายได้ 11,000 นะฮะก็ไฟเหลือ 1,700 นะครับ 50 กว่าเดือนแม่ไฟ 8.7 โรงไฟฟ้า 30 เดือน แล้วก็ M50S นะครับ 39,000 นะครับรายได้ 7,000 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 5.4 เดือน M20S 68 TH นะครับ 8,900 ตัวนี้ก็พร้อมส่งนะ รายได้ 4,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 2.2 เดือนนะครับ แล้วก็ 1566 Pro ไม่ Pro นะ1566 เฉยๆ A1566 นะครับ 194 TH 115,000 นะครับ รายได้ 11,000ค่าไฟเหลือ 1,600 นะครับ 10 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 10 เดือนไฟ 35 เดือนนะครับ แล้วก็ 1466 59,000 นะครับ รายได้ 8,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 6 เดือนไฟฟ้า 90 เดือน แล้วก็ 1346 นะครับ 29,900 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟรายได้ 7,000 นะไม่หักไฟ 4 เดือน ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 6,900 นะครับ ตัวนี้ รายได้ 5,000 นะครับ ไม่หักไฟ 1.3 เดือนคืนทุนเท่านั้นนะครับ ถ้าใครเอาไปใช้ในการ burn โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ที่เหลือนะครับ ก็คุ้มมากๆนะครับ เพราะคืนทุนเพียงเดือนกว่าๆนะครับ ต่อมาเป็นเครื่องมือ 2 แล้ว ตอนนี้ ก็จะมี T17 10 3,900 นะครับ L2 T2T 2,900 นะครับ ตัวนี้1,000 2,500 นะครับ ตัวนี้ 1,900 นะครับ ปรับราคาลงมานะครับ ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ 3,900 นะครับรายได้ 2,000 ไม่หักไฟ 1.6 เดือนนะครับ L2 30 TH นะครับ 2,900 เหมือนกัน ไม่หักไฟ 1.6 เดือนรายได้ 1,700 นะครับL2 26 TH นะครับ 2,500 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 1.6 เดือน A1 F1 นะครับ 1,900 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟรายได้ 1,200 ไม่หักไฟ 1.5 เดือน S9 SE นะครับ อยู่ที่ 1,900 นะครับรายได้ 890นะฮะไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 2.1 เดือนนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวที่เสียงเบาเสียงเงียบของตระกูล Bitcoin กันบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Avalon Q นะครับ ที่เรารีวิวไปแล้วนะ เดี๋ยวรอชมได้เลย ราคา 65,000นะครับรายได้ 5,300 นะหักค่าไฟเหลือ 500 100กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 12 เดือนไฟฟ้า 78 เดือน เสียงเบาแล้วก็เงียบมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็กินไฟน้อยนะ ใช้กับบ้านทั่วไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ Nano 3 mini นะครับ รายได้ราคา 35,000ราคา 35,000นะครับ รายได้ 2,200นะครับหักค่าไฟไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 15 เดือนคืนทุนนะครับ Nano 3 mini นะครับ 35,000นะครับรายได้ 2,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 15 เดือนคืนทุน Nano 3S นะฮะ พวกนี้จะเป็นเอาไว้โซโล่นะครับ เสียงเบาเสียงเงียบนะครับ เปิดโซโล่ลุ้น 3.125 Bitcoin นะครับ ก็คือ Nano 3S 6TH นะ 14,900 แล้วก็ Nano 3 12,900 Lucky Miner นะครับ V7 นะครับ 3,900 V6 2,900 แล้วก็ Lotto 1 0.3 TH นะครับ อยู่ที่ 1,900 นะครับ ตัวนี้ไม่เน้นคุ้มค่าไฟแต่เน้นโซโล่ยาวๆนะครับ ลุ้น 3.125 Bitcoin หรือ 10 ล้านนั่นเองนะครับ ถ้าจะให้ดูเครื่องกันนิดนึงนะครับ ไป search ใน YouTube เราก็ได้นะ Avalon Q นะครับ แล้วก็ Nano นะครับ Nano 3S นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ในส่วนของเครื่องนะครับ ตัวนี้เล็กๆนะครับ ลองไปดูได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น เครื่องที่ คืนทุนเร็วนะครับรายได้สูงในตอนนี้นะ แต่เป็นเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ Bitcoin Litecoin Dogecoin นะครับ มันคือ AELO นะครับ AE2 นะครับ เป็นตัวที่แรงสุดตอนนี้คือ 720 mH นะครับ 1,300 วัตต์นะครับ 159,000 นะครับ ตัว AE3 ต้องบอกว่าตอนนี้มีโอกาสที่จะ หยุด เปลี่ยนผลิตนะครับ ไปผลิต AE2 ก่อนแล้วโรงงานที่ผลิตเช่นที่สั่ง AE3 นะครับ อาจจะต้องปรับไปเป็น AE2 นะครับ 720 mH นะ 1,300 วัตต์นะครับ 159,000 รายได้ 25,000 หากค่าไฟเหลือ 20,000 7.3 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 6.3 ไฟฟ้า 7.3 AE Max นะครับ อยู่ที่ 360 mH นะ 109,000 รายได้ 12,000 หากไฟเหลือ 3,000 30 กว่าเดือนแม่ไฟ 8.6 โรงไฟฟ้า 23 เดือน แล้วก็ AE 1 Lite นะครับ 300 mH นะครับ 88,000 นะ รายได้ 11,000 หากค่าไฟเหลือ 9,000 99.6 เดือน แล้วก็ AE 1 Lite นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ยอดฮิตมาก่อนนะครับ ตัวนี้ จะมีรุ่น 300 mH แล้วก็ 270 mH นะครับรายได้ 11,000 กับ 15,000 กับ 9,500 นะครับ ก็อัตราการกินไฟยังแค่พันกว่าบาทนะครับ ก็กำไรอยู่ที่ 9,000 ถึง 8,000 นะครับ 9.6 เดือนคืนทุนกับ 10 เดือนคืนทุนนะครับ แม่ไฟ 8.3 ไฟฟ้า 10 เดือนนะครับ ประมาณนี้ งั้นอันนี้วางที่บ้านจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าเสียงมันเบาแล้วก็วางเองได้นะครับ แล้วก็มี AE 1M อีกนะครับ ตัวนี้ก็ 270M เอ้ย230 mH นะครับ 55,000 นะครับ แต่จะกินไฟเยอะนะรายได้ 8,000 นะครับรายได้2,000 23 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 6.8 โรงไฟฟ้า 19 เดือนนะครับ แล้วก็ AE 0นะครับ ตอนนี้ก็ปรับราคาลงมา อยู่ที่ราคา 42,000 นะครับ ตัวนี้ก็ 60 mH นะครับแต่กินไฟ 100 วัตต์รายได้ 2,000นะก็ไฟเหลือ 1,800 นะ 23 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 19 เดือนนะครับโรงไฟฟ้า 40 กว่าเดือนนะเพราะว่ามันกินน้อยนะครับ มันก็เลยวางเองจะดีกว่านะครับ เพราะมีค่าฝากวางอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็น AE Box 2 นะครับ 25,000 นะครับ รายได้พันรายได้ 2,000นะก็ไฟเหลือ 540 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 12 เดือนนะครับ แล้วก็ AE Box ธรรมดานะ 19,000 นะครับรายได้ราคา รายได้ 1,300 นะก็ไฟเหลือ270 กว่าเดือนนะครับ ตัวนี้มีมือ 2 นะ AE Box เนี่ย นะครับ inbox มาสอบถามได้ราคาหลักพันนะครับ ต่อไปนะเป็น AL3 นะครับ 89,000 นะรายได้ 5,000 นะไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 15 เดือนคืนทุน แล้วก็ AL 2 Lite นะพร้อมส่งนะครับ ทำราคาอยู่ที่ 12,900 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับรายได้9,900 ไปเลยนะครับ ช่วงนี้เซลล์หนักๆไปเลยนะครับ รายได้ 800 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 11 เดือนคืนทุนนะครับ ต่อมานะครับก็ยังไม่ลาวงการนะครับ KS นะหรือ Caspa นะครับ ตัว KS7 Antminer นะครับ 40 TH นะครับ 3,500 วัตต์นะครับ ราคา 169,000 นะครับ รายได้ 15,000 หักค่าไฟเหลือ 5,000 นะครับ 29 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 10 เดือนไฟ 23 เดือนนะครับ แล้วก็ KS7 ของ iRiver นะครับ 30 TH นะครับ 168,000 นะครับ รายได้ 11,000หักค่าไฟเหลือ 1,700 นะครับ 90 กว่าเดือนแม็กไฟ 14ไฟฟ้า 50 เดือนนะ แล้วก็ KS5 Pro นะครับ Antminer 48,000 นะครับ รายได้ 8,000 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 5.8 ไฟฟ้า 200 กว่าเดือนนะครับ KS7 Lite นะวางที่บ้านได้เสียงเบาเสียงเงียบ 39,000 นะรายได้ 1,600 หักค่าไฟเหลือ 200 นะครับ 100 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 23 เดือนนั่นเอง ต่อมานะครับเป็น E9 นะครับ E9 Pro นะครับ200 2,000 3,780 mH ตอนนี้ราคาก็ลงมาเยอะนะครับ E9 Pro เหลือ 59,000นะรายได้ 2,900 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 19 เดือนนะครับ ตัว X16Q นะครับ ก็ลงมาเยอะเหมือนกัน 55,000นะครับรายได้ 1,500 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 35 เดือนนะครับ จริงๆ พวกนี้นะก็ไปโซโล่ ETC ได้นะครับ แล้วก็ K7 นะครับ ตัวนี้ 63.5 TH นะครับ 88,000รายได้ 4,600 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 19 เดือนคืนทุน ตัวนี้ LB Box นะครับ ก็ไปลองขุดเล่นได้นะ 1,900รายได้ 38 บาทนะครับต่อเดือน แล้วก็ HS 3นะครับ ก็ 35,000นะครับรายได้ 2,200 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 15 เดือน ตัวนี้ก็ ขุด HNS นะครับ เอาไว้เผื่อเหรียญมีเหรียญเขาเรียก Other Coin ดีดนะครับ ก็อาจจะกลับมาดีก็ได้นะครับ ตัว HS Box ก็จะมีพร้อมส่งอยู่ที่ 3,900 นะครับ รายได้ 180 นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็จบนะครับ จาก ตรงนี้ก็ ใครสนใจนะครับ ก็ inbox มาสอบถามได้ครับ ก็เป็นโปรเหมืองใหม่นะครับ ติดโรงไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะ ค่าไฟนะครับ เพียงนะครับ 3.1 บาทต่อหน่วยนะครับ แล้วก็ค่าวางนะครับ เดือนละ 1,000 นะครับ ถ้าเหมาจ่าย 6 เดือน 5,000 นะครับ แล้วก็ 12 เดือน 9,000 บาทนะครับ ค่าไฟนะครับ ตัวนี้ จะมีโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงเปิดเหมืองเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็สามารถจองได้เลยนะครับ เหมือนจะ run ได้ในวันที่ 15 นะครับ ของเดือนนี้นะครับ ก็จะ run แล้วนะครับ ใครแนะนำเพื่อนนะครับ เราให้ 500 บาทต่อคนนะครับ สามารถช่วยแนะนำกันได้นะ @jayhomeminer หรือสแกน QR code Line มาได้เลยนะครับ หรือเพจเครื่องขุด Bitcoin หารายได้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ติดตามรายได้นะครับที่เว็บ homegadget.co.th นะครับ ก็จะมีตัวของเครื่องนะครับ อัปเดต รายได้และราคาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เว็บ homeminer.co.th นะครับ สามารถเข้ามาดูเครดิตของเรานะครับ ย้อนหลังได้นะครับ สามารถ add มาคุยกันได้นะครับ ทั้ง Channel YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็ Line นะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้ มีทั้งเรียนซ่อมสอนซ่อมรีวิวนะครับ ครบนะครับ สร้างเหมืองนะครับ เรา รับหมดนะครับ inbox มาได้นะฮะ นี่ก็เป็นประวัติของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจมส์คอยเนอร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ